เหลี่ยมนะคะ ด้านเท่า มุมเท่า โอเคนะ เรารู้แล้วว่ามุมภายในแต่ละมุมอ่ะจากจุดศูนย์กลางอ่ะลูกมันจะเป็นมุมละ 45 องศานะเอามาเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวครูจะสร้างโครงให้นะ แล้วครูจะให้หนูทำต่อ เดี๋ยวเธอเอางานชิ้นนี้ไปออกแบบงานของครูแก้วตอนท้ายก็ได้ นะคะอ่ะครูจะสร้างวงกลมขึ้นมาก่อน1ไซส์นะคะ ให้เป็นไซส์แบบ ไซส์คลุม ไซส์แบบที่เราจะไปสร้างเส้นรอบรูปเนาะเอาให้ใหญ่หน่อยนะลูกอันนี้ เอาให้ใหญ่หน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครูสร้างจุดบนนี้ก่อน เอาให้ใหญ่หน่อยนะ แป๊บนึง ขอให้ใหญ่นิดนึง มา ไปเลยนะตีวงไปเลยฟืบ จำจุดศูนย์กลางไว้ด้วยนะ โอเคนะเอาให้ใหญ่ไปเลยเป็นจุด O โอเค เดี๋ยวเวลาเราสร้างไอ้แปดเหลี่ยมมาลูก เราจะให้มันอยู่บนรอบวงนี้นะตัวเองนึกออกไหมเหมือนตาโรงเรียนของหนูอ่ะอยู่บนรอบวงนะมันอยู่บนวงกลมหนึ่งวงใช่ไหม โอเค สร้างไว้ทีนี้เมื่อกี้เป้าหมายที่เราจะแอบทำก็คือเราจะทำ90ก่อนใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะครูก็จะทำ90ด้านบนก่อน เดี๋ยวครูจะทำให้เธอแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งตัวเองไปทำเองโอเคไหม มา เราจะสร้างเส้นตั้งฉากก่อนเนาะ90เอ๊ะถ้าเราใช้วงกลมวงเดียวกันเลยไม่ได้ได้หรือเปล่าตัวเองว่า ได้ไหม แต่เราไปสร้างเส้นตั้งฉากด้านบนเราก็ต้องปักซ้ายทีนึงขวาทีนึงไหมลูก ใช่ไหม โดยใช้รัศมีเท่ากัน ใช่ไหมรัศมีเท่ากัน งงไหมอันนี้ คือปกติมันจะครึ่งเดียวไงแต่ว่านี้ครูแก้วทำไปเลยทั้งวงแต่ครูก็ปักซ้ายขวาบนสีเขียวเหมือนกันครูแก้วก็จะได้แล้วเส้นแรก เป็นมุมกี่องศาลูก90แล้วเมื่อกี้เป้าหมายเราต้องการแบ่งครึ่งซ้ายขวาคนละ45ใช่ไหม45นะ ครูแก้วแบ่งแล้วไป45แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง เวลาตัวเองลากเส้นนะให้มันตัดไอ้เส้นรอบวงสีเทาด้วยนะลูกแบ่งครึ่ง45อยากจะแบ่งครึ่งใครตัวเองก็ต้องปักแขนของเขาซ้ายขวานะลูกนะ โอเค คุณได้แล้วเส้น45ฟึบ ลากไปเลยยาวๆ ตอนนี้นะเหลี่ยมมาแล้ว ครูจะแค่ทำแค่อันแรกพอนะ นี่เหลี่ยมครูอยู่ตรงนี้ เนี่ย แปดเหลี่ยม นึกภาพออกไหม เห็นยัง ที่เป็นแมงมุมอ่ะสองเส้นตรงนั้นน่ะ นี่แหละคือแปดเหลี่ยม จุดนี้เหลี่ยมที่หนึ่งเหลี่ยมที่สองเหลี่ยมที่สาม เข้าใจเปล่า ตัวเองทำต่อได้ไหมอ่ะ อีกสามฝั่ง ได้ไหมอ่ะทำให้เรียบร้อยมา แต่ตัวเองต้องไปสร้างตั้งฉากด้านล่างก่อนเนาะ ครูจับภาพนิ่งแล้ว แต่ว่าครูยังสร้างต่อ เราไม่แอบ เราไม่เปิดให้ดูนะ เพราะว่าครูบันทึกวิดีโออยู่ เดี๋ยวครูจะไปลงนะ เผื่อว่ามีห้องไหนต้องการสร้าง อ่ะ โอเค ไม่ใช้ไมค์ละ เดี๋ยวเราสร้างเส้นตั้งฉากด้านล่างด้วย นักเรียนสร้างไปนะลูกนะ ออดแล้ว ออดออด ได้เส้นตั้งฉากข้างล่างแล้ว โอ้ครูเพิ่งเห็นว่าของครูอ่ะ วงสีเทาครูมัน อันนี้ไปใช่ไหม ข้างล่างมันไม่ถึงเนาะ เสียดายจัง ไม่เป็นไร ได้อยู่ มันซูมออกไม่ได้เนาะ ให้นักเรียนอันนี้เองก็ได้จินตนาการเพิ่ม แบ่งครึ่งด้านล่าง ชึบ แบ่งครึ่งมุม 90 นักเรียนต้องแบ่งมุม 90 ทั้ง 3 ฝั่งเลยใช่ไหมลูก ตัวเองต้องปักกับวงเขียวนะ ไม่ได้ไปปักกับวงนอกนะ เวลาแบ่งครึ่งน่ะ ครับ โอเค ชึบ โอเค ได้แล้ว เราก็สร้าง อะไรได้เลย เหลี่ยมได้เลย ทีนี้เราก็จะได้จุด บนรอบวง แต่เสียดายของครูข้างล่างมันไม่ถึงนะ แต่ก็พอดูได้อะ นี่นะคะนักเรียนก็สร้างปิดไปเนาะ ด้านล่างมันต้องถึงด้วยนะ แต่ของครูแก้วไม่ถึงเนาะ อ่ะ สร้างไปนะคะ เอ้ย ตรงนี้ผิดแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ครูจิ้มผิด มันไม่ใช่จุดนี้เนาะ มันต้องจุดนี้ จุดที่เป็นจุดตัดของ 45 องศา โอเค ชึบ โอเค ครูแก้วเสร็จแล้ว ฮะ อะไรนะ จริงเหรอไอ้ยาครูแพ้แล้ว มัวแต่บันทึกคลิปอยู่ ง่ายไหม <coughs> แปดเหลี่ยม ด้านเท่ามุม